สวัสดีค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไงนั้น เรามาเริ่มเช็คกันเลยนะคะ อ้าวผิดละ ใบแรกนะคะ ใบแรกเจ็ดเหรียญ ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณมุ่งไปในที่การบรรลุเป้าหมายอ่ะ นี่คือสัญญาณที่ดีใบหนึ่งนะคะ การทำงานหนักของคุณเนี่ยเริ่มเห็นผลแล้วนะ หากคุณกำลังวางแผนทำธุรกิจก็ดูเหมือนว่าจะสามารถนะคะจัดการสิ่งต่างๆได้ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีสำหรับคุณที่จะดูแลเกี่ยวกับการเติบโตในทางธุรกิจนะคะ และหากมีใครที่กำลังเกษียณอายุก็เป็นไปได้เช่นกันว่าคุณมีการจัดการเกี่ยวกับการเงินนะคะ เกี่ยวกับการเหมือนกับอยากจะทำธุรกิจเล็กๆนะคะ ก็จัดการกับสิ่งเหล่านั้น ขอให้ละเอียดรอบคอบศึกษาข้อมูลนะคะ ก็ดูว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเช่นกันนะคะ ต่อมาเนี่ยออกออกมาได้ละ อย่าออกมา การเงินนะคะ เมถุนคุณควรระวังในเรื่องของการเงินนะคะ Judgment เนี่ย หากคุณคิดจะลงทุนครั้งสำคัญครั้งใหญ่ในชีวิตเนี่ยนะ ขอให้คุณเช็คข้อมูลให้รอบคอบให้ละเอียดถี่ถ้วนมากๆเลยนะ ไพ่เขาฝากบอก หรือไม่ก็ขอให้คุณตรวจสอบอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของการประกัน หรือแม้กระทั่งใบขับขี่พรบอย่างเงี้ย เกี่ยวกับกฎหมายข้อบังคับต่างๆเนี่ย ว่ามันขาดไหม มันมีอะไรที่ถ้ามันเหมือนกับหมดอายุเนี่ยเราก็ไปต่อนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะถึงคดีความ คุณอาจจะเป็นฝ่ายสูญเสียค่ะ เพราะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณประมาท อยากให้คุณเช็คทุกอย่างนะคะ ทำอะไรให้ถูกต้องไว้ดีที่สุดนะคะ Judgment ออกมาบอกว่างั้น ต่อมานะคะ The Chariot สุขภาพนะ Chariot เนี่ย คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณมีพลังหรือแรงกระตุ้น มีความมุ่งมั่นมากขึ้น มีความแข็งแกร่งสามารถเอาชนะอุปสรรคอะไรต่างๆได้ นอกจากนี้ยังบ่งบอกได้ว่า หากใครมีกำลังมีปัญหาที่เกี่ยวกับในกระเพาะอาหารนะคะ ระบบย่อยอย่างเงี้ย ท้องอืดแบบนี้นะคะ ขอให้เริ่มออกกำลังกายได้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เขาออกมาบอกว่าไพ่และหินนะนะ The Heart and Silla เนี่ย ฝากบอกว่า ใกล้เวลาที่คุณจะได้รับผลตอบแทน ผลประโยชน์ การแบ่งปันผลประโยชน์ ผลกำไรนะคะ ที่คุณได้ลงมือลงแรงทำไว้ ใกล้แล้วนะ ใกล้ที่จะได้รับแล้ว เขาบอกอย่างนี้นะ ใจเย็นๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำนั้นนะมันต้องใส่ มันต้องอาศัยเวลาไงคะ หินใบ หินลูกนี้คือการที่ได้และประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าต้องอาศัยเวลา เหมือนกับเราเพาะเพาะปลูกอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ รดน้ำพรวนดินนะคะ ออกดอกออกผล สุกเต็มที่เมื่อไหร่เราก็นำมาทานหรือไปขายหรือไปแปรรูปได้นะคะ อด อดเปรี้ยวไว้กินหวานแบบนี้นะคะ อีกไม่นานเกินรอ และอีกในกรณีหนึ่งเขายังฝากบอกว่า คุณอาจจะมีการจบกับอะไรบางอย่าง และเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างด้วยนะ ต่อไปนะคะ Wise One สถานการณ์จะทำให้คุณได้เรียนรู้จะทำให้คุณเติบโตนะคะ คุณอาจจะเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างนะเดือนมีนาคม เรามาฟังกันเลยนะ เขาบอกว่า ความน่าเชื่อถือความมุ่งมั่นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะสำหรับคุณในสถานการณ์ที่คุณต้องเผชิญในเดือนมีนาคมนี้ คอยนึกถึงแรงบันดาลใจไอ้มีความรู้สึกว่าเนี่ยไพ่เนี่ยแรงบันดาลใจของคุณเอ่อไอดอลของคุณ เป็นไปได้ไหมว่าคุณรู้จักเขาดีนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม เขาอยู่ในใจคุณตลอดเวลาเลย มีโอกาสสูงว่าเขาจะเป็นผู้หญิง อาจจะไม่ต้องอายุมากก็ได้นะคะ แต่ดูเหมือนเขามีพลังจิต มีสติปัญญาที่เฉียบคมมากนะ เขาอาจจะเคยผ่านมรสุม มรสุมหนักๆในชีวิตมา แล้วก็ผ่านมาได้ทุกครั้งด้วยนะ คุณเก็บเขาไว้ในส่วนลึกของของจิตใจของจิตวิญญาณคุณเลยก็ว่าได้ ล็อกไว้เลย ไม่มีใครล่วงรู้ว่าคุณแอบชื่นชมคนนี้อยู่ ที่สำคัญคุณและเขามีความผูกพันผ่านพลังจิตได้ด้วยนะ คือสามารถให้กำลังใจกันส่งกำลังใจกันได้อะหากตอนนี้คุณอธิษฐานถึงเขานะ ขอกำลังใจจากเขาเหมือนกับว่าระลึกถึงเขามองถึงหน้าเขาอะถามว่าเขารู้ไหมไอมีความรู้สึกว่าเขารู้ และเขาก็ได้อวยพร ภาวนาสวดมนต์เป็นกำลังใจให้คุณได้ผ่านสถานการณ์ยากๆไปโดยราบรื่นด้วยนะ ต่อมานะคะ by the book หากคุณทำงานอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่ ช้างเนี่ย ถึงจะเล็กก็ใหญ่อยู่ดีนะ แล้วมันเหมือนกับว่าในนั้นมันมีกฎเกณฑ์ที่มันซับซ้อน <coughs> ทุกๆอย่าง คือมีความสำคัญในการตัดสินใจของคุณ คือคนเหล่านั้นเขา เขามีคุณเป็นที่พึ่งอะในการตัดสินใจ หลายๆอย่างเลย ที่สำคัญขององค์กรนะนะ คุณอาจจะถนัดในการจัดการกับอะไรที่มันซับซ้อนที่มันยากๆที่คนอื่นก็ทำไม่ได้อะ เขาเชื่อมือคุณนะเขาเชื่อมือคุณในอีกในในกรณีหนึ่งคุณอาจมองได้ว่าช้างน้อยช้าง ช้างน้อยต่างๆเนี่ยเขาเดินตามคุณเขาเชื่อเขาวางใจ เขาเขาเขาวางใจในตัวคุณว่าความผิดพลาดมันเกิดได้ยากมากถ้ามีคุณอยู่ในองค์กรนะคะเช่นคุณอาจจะเป็นนักบินก็ได้นะคะคุณมีความเคร่งครัดมีวินัยสูงในการตรวจสอบก่อนบินทุกครั้งนะคะโอกาสที่จะพลาดได้ยากมากแล้วผลงานของคุณเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงมากนะคะความมีมาตรฐานสูงของคุณเนี่ยก็ทำให้พนักงานนะคะคนที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ยชื่นชมเอาคุณเป็นแบบอย่างเอาคุณเป็นผู้นำนะคะคุณเป็นแบบอย่างคุณคุณคือช้างตัวใหญ่ และองค์กรก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่นะ ต่อมานะคะไพ่ของคุณออกเรียง สอดคล้องกันนะในความมั่นคงความปลอดภัยอะไรประมาณนี้ นี่คือความปลอดภัยนะคะไพ่ของความปลอดภัยนะคะ เขาบอกว่า เขาฝากถึงคุณดีกว่าเขาฝากถึงคุณเรื่องของความปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความสัมพันธ์แม้กระทั่งความมั่นคงส่วนบุคคล คุณอาจจะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะบริการดก็ได้นะคะ ไม่ บริการ องครักษ์ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้นะ คือไพ่บอกว่าให้คุณตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณและสิ่งต่างๆนั้นหรือเขาเหล่านั้นปลอดภัยนะคะจะจะช่วยลดความเครียดลดความเสี่ยงลดอันตรายแล้วก็วิตกกังวลได้มากคือป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะคะ ในกรณีที่คุณจะไปเจอนี้อาจจะเป็น อะไรที่มันสำคัญสำคัญนะคะ เขาบอกให้ เขาอยากให้คุณเป็นคนที่เพิ่มความสังเกตนะคะเป็นคนที่ช่างสังเกตอยู่แล้วก็เพิ่มอีก double ไปเลยนะคะในเหตุการณ์นี้การที่เป็นคนช่างสังเกตและขอให้มีความยืดหยุ่นจะสามารถช่วยให้คุณแก้ไขปัญหาไปได้นะ ธรรมชาตินะคะการพักผ่อน ถึงเวลาที่จะต้อง ให้ธรรมชาติเข้ามาช่วยเหลือในการผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะในความรู้สึกอะไรเนี่ยคือ เหมือนกับไพ่เขาอยากให้คุณลดความตรึงเครียดนะคะให้ผ่อนคลายลงบ้างนะคะผ่อนคลายแล้วก็ผ่อนความเร็วด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น ด้านของการงานกิจกรรมการตัดสินใจนะคะถึงเวลาที่คุณจะต้องพักสมองบ้างแล้วแหละนะให้อยู่กับธรรมชาติบางคนอาจจะไปสปาก็ได้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบลักษณะที่ลุยๆหน่อยนะคะเครียดแล้วก็ หาอะไรที่มันเบาสบายไปนวดไปพักนะคะหรืออาจจะเปลี่ยนทรงผมใหม่ไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครเนี่ยเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่มานะคะ นี่ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องผ่อนคลายนะ ค่อยๆปรับตัวไป ค่อยๆทำความคุ้นชินกับตำแหน่งใหม่ไปนะคะ การที่คุณออกมาได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆ ความเป็นธรรมชาติ ก็จะได้พบอะไรที่มันเป็น เผื่อจะได้พบอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆ พร้อมที่จะกลับไป ทำงานนะคะ เติมพลัง เขาเรียกว่าเติมพลังนะ ถ้าไอก็อาจจะมีความรู้สึกว่าการชาร์จแบตนะคะ การผ่อนคลายคือการชาร์จแบตอย่างหนึ่งนะ ต่อมานะคะ ใบนี้ ความรู้สึกไอนะเหมือนกับว่าคุณอาจจะลงเรียนหลักสูตรทางออนไลน์เป็นไปได้นะคะ หรือไม่ก็เรียนอะไร ได้ด้วยตัวเองอะหาความรู้ใหม่ๆ แล้วก็พัฒนาทักษะใหม่ควบคู่กันไปเลยนะคะ มีความคุณมีความเปิดกว้างในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา คือมันไม่ง่าย มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเปิดกว้างให้กับตัวเองขนาดนี้นะคะ บางคนอายุมากแล้วไม่เอาไม่อยากได้ไม่เรียนแต่คุณเนี่ยเรียนตลอดชีวิตอะไรที่มาใหม่เทคโนโลยีหรืออะไรก็แล้วแต่คุณ เรียนรู้ตลอด เพราะคุณคิดว่าคุณจะได้เอาไปใช้ไม่วันไหนก็วันหนึ่งนะคะ คือ ไม่ใช่ว่าคุณ มุ่งไปที่การเรียนรู้อย่างเดียวนะ แต่ว่า ลึกกว่านั้นก็คือรวมถึงการเรียนรู้ วิธีที่จะเรียนรู้ด้วย คืออะไร คือการที่คุณสนุกกับมันเนี่ย คือคุณเต็มใจเปิดรับความคิดเห็นนะคะ จากข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพจริงๆ คุณไม่ได้เรียนเพื่อที่จะแบบโก้เก๋เหมือนกับได้ ดีกรีมาแล้วแบบอวดโชว์ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าคุณสนุกกับมัน คุณ คุณสามารถ อยากที่จะเอามาใช้เอามาปรับนะคะ พัฒนาแล้วก็เอาความรู้และทักษะนะมาพิสูจน์ หลังการฝึกฝน คือพิสูจน์แล้วก็ฝึกฝนก่อนที่จะเอามาใช้ในชีวิตจริงได้อย่าง มันใช้ได้จริงๆอ่ะ มันมีประสิทธิภาพจริงๆอ่ะ อย่างนั้นเลยนะ ต่อมานะคะ ความรัก ความสัมพันธ์ ให้กับ คนมีคู่ก่อนนะ จักระออกมา <coughs> จักระที่เจ็ดนะคะ โอเค ไพ่เขาอยากออกมาสามใบนะ เนี่ย ปกติจะสองใบ สำหรับ บางความสัมพันธ์นะคะ บางความสัมพันธ์ ไอ้ขอแบ่งเป็นสองกรณี กรณีแรกขอใช้คำว่าอาจจะเลยนะคะ อาจจะมีรักครั้งใหม่ เข้ามาแทรก คือคุณมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ย อาจจะมีรักครั้งใหม่เนี่ยเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์คุณ อาจจะเป็นเพราะว่าความเก่งกาจความโดดเด่นของคุณ หรือคนที่คุณรักอ่ะสลับเอาเองนะคะ สลับพลังงานเอาเอง อาจจะเป็นเพราะความโดดเด่น ความเก่งของคุณที่มันเป็นเสน่ห์ที่มันต้องทำให้หลายคนเนี่ยเข้ามาอยากเป็นตัวเลือกของคุณ อยากที่จะเป็นตัวเลือกของคุณ เจ็ดถ้วยเลยนะ ได้ก็มีความรู้สึกลึกๆได้ว่าถ้าหากคุณไม่สามารถที่จะซื่อสัตย์กับคนรักของคุณได้ ซึ่งเขา รักคุณจริง รักภักดีแบบเทิดทูนเลยแหละ นั่นก็แปลว่าคือถ้าคุณขาดศีลห้าเมื่อไหร่นะ ไอขอเตือน ไอขอเตือนว่า ไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหน คุณมีสิทธิ์ที่จะถูกฉุดให้ลง ลงต่ำได้ คือหาความก้าวหน้ายากมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณขาดศีลห้าเนี่ย คือความรู้สึกไอเป็นแบบนั้นนะ ต่อไปกรณีที่สอง คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีโปรเจกต์เยอะแยะเลย เอาพลังใส่พลัง คุณทุ่มเทกับงานกับโปรเจกต์ของคุณมาก จนไม่มีเวลาให้กับคนรักอะ นี่มันอาจจะเป็นข้อบกพร่องในความสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะ ถ้าคนรักของคุณเขาเข้าใจก็นับว่าคุณโชคดีไปนะ แต่ถ้าไม่ล่ะ คุณลองนึกภาพว่า อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ความตื่นเต้น ความสุข ความสนุกมันก็จะหายไปไหมนะคะ ก็ลองหาตรงกลางให้เจอนะคะ หวังว่าคุณจะเข้าใจนะที่ไอพูด แล้วก็หวังว่าคุณจะหาเหมือนกับ balance นะคะ ในความสัมพันธ์ได้ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ต่อไป ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ วางผิดวางถูก วันนี้เป็นอะไร ไพ่สวย คนโสดนะคะ มีความรู้สึกว่าคนคุณกับเขาคนเนี้ย คุณกับเขาคนนี้ รู้จักกันในที่ทำงาน และเป็นไปได้ว่า คุณน่ะ กับเขาเหมือนกับเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน แต่ไม่ไม่ไม่ได้ถึงว่าเป็นศัตรูกันนะ เหมือนเขาชอบกวนประสาทคุณเนี่ย ชอบทำให้คุณอารมณ์เสียเวลาทำงานนะคะ มีการหยอกกันทะเลาะกัน แต่ถ้าเกิดวันนี้ ช่วงนี้ไม่ใช่วันนี้เลย ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังงอนเขาอยู่ มีสิทธิ์สูงมากว่าคนคนนี้กำลังเดินหน้าจะตามง้อคุณนะ วางแผนง้อคุณ มีสิทธิ์สูง ถ้าตอนนี้คุณงอนเขา เขาจะง้อคุณแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่น่าจะใช่ตอนนี้ เพราะเขาเป็นคนรอบคอบอ่ะ เขาเป็นคนที่แบบอย่างเชิงเก่ง ดูเชิงเก่ง แล้วก็มีชั้นเชิงด้วยนะคะ ต้องคิดรอบคอบก่อนนะคะ ต้องอาศัยเวลาแหละนะคะ งานนี้อาจจะมีดึงเพื่อนเข้ามาช่วยด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าถึงเวลานั้นที่เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะรีบพุ่งมาเลยนะ มาง้อคุณเลย ชนิดที่อะไรก็หยุดเขาไม่ได้นะ ไอ้มีความรู้สึกว่าเขาจะมาง้อคุณตอนที่คุณหายงอนด้วยซ้ำนะ คุณอาจจะเป็นคนดุ ไหม ไม่แน่ใจ ค่ะสำหรับคำทำนายที่ไอมีให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนมีนาคมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากใครฟังแล้วชอบแล้วขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่แบ่งเวลาเข้ามารับชมนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนานะคะ สำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ